รักจากคนอย่างฉัน ก็ยังแสนหวาน มันน่าที่มาไว้นาน หวัง จับใจ
แบกรักมาหนัก มันหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ่นกอกรอกใคร
จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
ทำไมวันนี้สวยจังเลย
เขินเลย
เป็นเธอได้ไหม
เธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากคนอย่างฉัน เอาแค่แค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน มันน่าที่มาไว้นานยังหวัง จับใจ
แบกรักมาหนัก มันหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ่นกอกรอกใคร
จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
พูดแล้ว
สัญญาสัญญา อาจจะถูกใจ อาจจะถูกใจใครหลายๆคน
ใช่ก็ เพราะว่า
นะ
พี่เขาเอารางวัลมาให้
อ๋อ
พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พี่ให้แล้วกันนะ
อ๋อ อันนี้ให้แหวนเพชรเลยนะ ไม่ชอบเหรอ
อันนี้ไม่ใช่แหวนเพชร
เขาเรียกว่า
แหวนเพชร
อ่ะเดี๋ยวฝากไว้ก่อน
ได้
ฝากไว้ก่อน
ขอบคุณนะครับ น่ารักไหม
น่ารักมาก
น่ารักเนาะ
อ๋อ ผู้ชมใช่ไหม
นุ่นน่ะ
อะไร เอาล่ะ ตามนั้นนะคะ มอบผลงานเพลงนี้ให้ค่ะเธอคือดวงใจมอบให้ใครหลายๆคนพี่ที่ FC แฟนคลับทุกคน เสียงดังมากเลยคุณพิรดา บอกว่าเราเขินเหรอใช่ค่ะหนูเขิน พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และแม้ที่ทางก้าวเดินขอบคุณความบังเอิญ ที่แนะนำเธอ สู่ใจ มันคงสมหมาย ใจเกินเชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ ต้องทนท้าทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนหยัด ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม ไม่ด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจ ของสิทธิ์เคยคำแม้ไม่เห็นหน้า รอ ให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม ไม่ด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา เจ็บ มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เพิ่ม แม้ไม่เห็นมาโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ ซิงเกิลแรกนะคะก็จะเป็นเพลงช้าบ้างไวบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวเพลงต่อไป มอบให้นะคะ เพลงวันที่ได้คำตอบ เดี๋ยวฟังหนูอีกสักประมาณ8อัลบั้มไหวไหมคะ หยอกหยอกหยอก วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่ความล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจ ริง อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ไม่ท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า อีกรอบหนึ่ง แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มัน
ขอเสียงกรี๊ดให้กับแม่น้ำหนึ่งหน่อยจ้า
ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เราได้คำตอบ
ขอเสียงปรบมือให้กับความรักหน่อยครับ
นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เรานั้นได้คำตอบ
เสียงปรบมือให้กับความรักที่แม่น้ำหนึ่งมีให้กับน้องนุ่นและน้องนุ่นมีให้แม่น้ำหนึ่งจ้า
คุณว่า
รักน้องรักน้องสามนอไปนานๆนะคะ ถ้าหนูปากหมาเกลียดหนูได้แต่อย่าเกลียดน้องหนูนะ หนูมันนักรบอะแม่
ก็คนนี้แหละ ยังรักหนูในวันที่หนูไม่น่ารัก
ทุกคนในที่นี้ก็รักใช่ไหมล่ะ มีแต่คนรักใช่ไหมล่ะเนี่ยเลยเช็ดน้ำตากันเต็มเลยร้องไห้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
อันนี้ไปซ้อมร้องไหม
คุณจุ๊บจิ๊บทิชชู่ต้องเข้านะคะ
ไปซ้อมมาแต่ตอนไหนเนี่ย
ผัวผลักออกมา
เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวฟังโชว์กันต่อเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออภัย ร้องเพลงแบบนี้ไม่ค่อยได้หนูเซนซิทีฟมากเลย โอเค โอเคอ่ะ เดี๋ยวฟังเพลงจังหวะโจโจ้กันบ้างนะเราไม่เศร้ากันแล้ว ขยับยืดเส้นยืดสายกันได้นะจ๊ะแม่แม่ ร้องไห้ได้ก็เต้นได้เหมือนกัน หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านนาพี่นะ อย่ามัวไปหาแสงไฟในเมืองมาแต่ค่ำอย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัวได้กินไข่ดาวสดๆเขาหาว่าของฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปหา มามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้ เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหลัง เมื่อไร พี่จะกลับมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้า จะได้ไหม ขอเสียงหน่อยหากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเจอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายหากกลับไม่ยอมกันใจ หากหา มาได้แต่อย่าให้ โดย ด้านหลังลุกขึ้นเต้นแล้วขอบคุณนะคะ เก็บไว้ เท่าไรแล้วพี่ เกิดมา9 ปี พ่อมีบนหา เมื่อไร พี่จะกลับมาละนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้า จะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าเจ้านาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าให้กลับมา น้ำใจ ตามหา มาได้ แต่อย่าให้ สวย งาม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟังจากนางเอกน้องออยตรีชดาต่อเลย